ความรู้สึก
สวัสดีครับตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวก็อยู่ที่หน้าลานองค์ปู่ปาริจิตพญานาคานาคราชนะครับที่อยู่บนรถนี้เป็นท่อนที่3นะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นท่อนที่3นะครับ ที่ ขึ้นอยู่บนรถนะครับเห็นรอยตัดไหมครับรอยตัดนี่สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมไม่มีการบิ่นไม่มีการ เสียหายอะไรเลยนะครับเป็นฝีมือช่างที่ทำการตัดได้ดีมากครับ FC มั่นใจได้เลยนะครับ แล้วบรรยากาศนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่ หน้าลานปู่นะครับที่มาให้กำลังใจนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ มี FC แล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับ มาให้กำลังใจอยู่ตรงนี้เยอะมากนะครับ นี่ครับ นี่นะครับอันนี้คือเป็นท่อนที่3ครับ นี่นะครับ
ผลิตภัณฑ์ของป้าแตนนะคะ
นะครับ นี่ครับ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยค่ะสดชื่นมากเลยค่ะกินแล้วจะสวย
ครับ ครับ อันนี้มาด้วยกันเหรอครับ โอ้ครับครับครับ
ผลิตภัณฑ์อะไรนะเนี่ยของป้าแตนเนี่ย
พีพีครับ
ยี่ห้อ ผลิตภัณฑ์ของป้าแตน
นี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อะไรนะ
Sea buckthorn beta glucan Sea buckthorn plus beta glucan
Sea buckthorn plus
ซีบัตทอนพลัส
Sea buckthorn plus กูต้า
เบต้า
เบต้า แคน
อร่อย
อร่อยสดชื่นดีค่ะ
สดชื่น สั่งได้กับยูทูบเบอร์ทุกช่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ บรรยากาศนะครับ อบอุ่นมากนะครับวันนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่ใช่วันที่เศร้าเลยเนาะ
ใช่
มาแล้วเนี่ยเป็นวันที่ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส
คือดีใจ
มีความสุขครับ
ดีใจค่ะที่
ตอนแรก
องค์ปู่ยังอยู่และองค์ปู่ก็จะได้ไปอยู่ในแดนสวรรค์
ครับ ครับ ตอนแรกพี่คิดว่าเอ๊ะมาเลยจะเห็นแบบว่าคนที่ผูกพันอยู่ตรงนี้ จะต้องแบบซึมเศร้ามีน้ำตาไหลแน่พี่คิดอย่างนั้นนะแต่พอมาถึงจริงๆแล้วบรรยากาศ ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
ทุกคนดีใจนะครับทุกคนมีความสุขกับการย้ายองค์ปู่ในครั้งนี้นะครับนี่ท่อนที่3นะครับ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราตามไปนะครับ นี่มีการโปรยเหรียญนะครับ มีการโปรยเหรียญ นะครับ นี่เราตามไปนะครับนี่ป้าแตน อันนี้ท่อนที่3นะครับ ท่อนที่สาม ส่วนที่สาม ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ที่ผ้าห่มนะครับที่ห่อเนี่ย สามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับนี่ครับใครบู เนี่ยครับ ยังใหม่ ครับ หนาแน่นโครงเหล็กอย่างสวย ครับ คงทน อะไร
เด็ก
<laughs>
เลยครับ เด็ก
เบรกลม นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศรอบนอกเนาะครับเนี่ยด้านหน้า ท่านผู้ชมมีของ ที่จะเตรียมไป จำปาดงนะครับองค์ปู่ นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้ก็เตรียม เอาไปกับองค์ปู่พร้อมกันในวันนี้เลยนะครับ นี่ วันนี้อยู่ฝั่งทางกาแฟกกอกนะครับตำนานกาแฟกกอก นี่ครับ นี่ครับ ร้านกาแฟกกอกในตำนานนะครับ ตอนนี้ไม่มีองค์ปู่อยู่แล้วนะครับ อันนี้ท่อนที่ สามนะครับ ตรงนี้น่าจะจอดห่อหุ้มด้วยผ้า สีทองนะครับ ลุงพลก็อยู่บนรถนะครับ ท่อนที่สาม ลุงพลกับโจ้นะครับอยู่บนรถครับ ส่วน นะครับท่อน ที่หนึ่งที่สองไปรออยู่ตรงโน้นแล้วครับจะเป็นท่อนหางนะครับ ไล่จากหางนะครับขึ้นมา อันนี้ก็จะ ห่อหุ้มด้วยผ้าสีทองนะครับ ลุงพลก็ทำการห่อ นะครับกับโจ้ อันนี้นี่เรามาเจอคุณแม่นะครับสวัสดีครับคุณแม่คำใสั
สวัสดีคร บมาด้วยเหรอ
มาครับ
เก็บเอาไหม
ชัยชาแนลเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณแม่คำใส
คะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณแม่
จ้ะ
มาถึงวันนี้นี่คุณแม่รู้สึกยังไงครับ วันนี้เห็น องค์ปู่เริ่มจะเดินทางแล้วอะครับ
อ๋อก็ร้องไห้ไปสองยกแล้ว
ร้องไห้ไปสองยกแล้ว
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้นอนเพราะว่าเราเข้าเวรเข้ายามกัน
อ๋อครับผม
ไม่ได้นอนเลยค่ะ
ครับ
แต่ป้าคำใสอยู่มุมมืด
ครับ
ไม่ได้ไลฟ์
ครับ
ส่วนที่เขาอยู่มุมแจ้งก็ มันมี4 5 6 7รอบนะคะรอบๆอยู่เวรกัน
ครับผม ครับ
ก็ใจหายนะคะแต่ว่าเอมาคิดอีกอย่างหนึ่ง ก็ ดีแล้วล่ะท่านไปอยู่ที่อุดมสมบูรณ์อยู่ที่
ครับ
คนรักท่านนะคะ
ครับ
ก็อยู่ตรงนี้มันร้อนอยู่ไม่ได้ก็ต้องไป
ไปหาที่เย็น
ย้ายไป จ้ะก็คือวังอะไรนะกุดเรือคำค่ะ
ครับ กุดเรือคำครับฟังชื่อก็เนาะครับครับ
จ้ะก็ ดีแล้วแล้วก็จำปาดงมันก็อุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับ ครับผม
จ้ะ
ครับนี่แหละครับคุณแม่คำใสนะครับซึ่งเป็นคน เฒ่าคนแก่คนอาวุโสในชุมชนแห่งนี้นะครับคู่กับตลาดน้อยบ้านลุงพลมาโดยตลอดซึ่งก็ก๊อกนิวเองก็เคารพและนับถือ คุณแม่คำใส นะครับซึ่งได้มารู้จักท่านที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ท่อนที่3นะครับ ห่อนะครับด้วยผ้าสีทอง นักข่าวนะครับมาวันนี้ก็เห็นช่อง8นะครับที่มาทำข่าว อยู่นะครับ ทุกคนนะครับดูมีความสุขดีกันทุกคนนะครับวันนี้มีความสุขมากสำหรับการส่งองค์ปู่นะครับย้ายไปที่ แห่งใหม่นะครับ ที่จำปาดงครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ